โรงเรียนบ้านปางส้าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต สอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก การบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนที่ผ่านมา มีสภาพปัญหาเช่นเดียวกับโรงเรียนขนาดเล็กทั่วไปก็คือ หนึ่ง การบริหารวิชาการ มีครูไม่ครบชั้น สอนไม่ตรงสาขาวิชาเอก และผู้เรียนแต่ละระดับชั้นมีจำนวนน้อย ทำให้ครูไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้หลากหลาย จึงมีข้อจำกัดในการพัฒนาการเรียนรู้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนบางกลุ่มสาระยังอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ และผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที โอ เน็ต ยังต้องได้รับการพัฒนาให้สูงขึ้น สอง การบริหารงบประมาณ ได้รับงบประมาณน้อยตามรายหัวนักเรียน ทำให้ไม่เพียงพอต่อการจัดการศึกษา สาม การบริหารงานบุคคล ครูสอนไม่ตรงสาขาวิชาเอกหรือวิชาถนัด ครูหนึ่งคนรับผิดชอบสอนทุกกลุ่มสาระ และมีงานนอกเหนือจากการสอน จากสภาพปัญหา โรงเรียนจำเป็นต้องหาสิ่งสนับสนุนที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็ง อันจะนำไปสู่คุณภาพผู้เรียน นั่นคือ แนวคิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ทำให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ในทุกสาระได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดสภาพแวดล้อม การสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างครบถ้วน การออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นการสร้างความรู้จากการลงมือปฏิบัติ ตลอดจนสื่อและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการจัดการเรียนการสอน จากแนวคิดการแก้ปัญหาร่วมกันของผู้บริหารและคณะครู ทำให้ได้แนวทางการดำเนินการ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายคุณภาพผู้เรียน คือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยกระบวนการ สอง พี สอง เอส โดยครูทุกคนมีบทบาทสำคัญเท่ากัน และมีส่วนร่วมในกระบวนการทำงานเป็นระบบ เน้นให้ทุกห้องเรียนจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จึงมอบนโยบายให้ครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จัดการเรียนการสอน โดยนำสื่อการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาประกอบใช้ในการจัดการเรียนรู้ จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ของโรงเรียนบ้านปางส้าน จึงได้นำแนวคิด การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยใช้กระบวนการ สอง พี สอง เอส เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนขึ้น ซึ่งกระบวนการพัฒนาได้ดำเนินการในรูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน เพื่อเป็นการประกันโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านปางส้านทุกคน ได้เข้าถึงการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ องค์ประกอบการดำเนินการ พัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านปัจจัยพื้นฐาน โรงเรียนบ้านปางส้านได้จัดสภาพแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียนให้น่าอยู่ โดยการนำโครงการห้องเรียนคุณภาพมาใช้ ทำให้การจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนสะอาด เป็นระเบียบ เอื้อต่อการเรียนรู้ ทุกระดับชั้นมีขนาดโทรทัศน์ที่เหมาะสม และติดตั้งในระดับที่เหมาะกับระดับสายตาของนักเรียน ทำให้นักเรียนทุกคนรับชมและได้ยินเสียงโทรทัศน์อย่างชัดเจน ไม่รบกวนห้องอื่น ครูผู้สอนแต่ละชั้นร่วมกันจัดการเรียนรู้พร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง กำกับ ดูแล คอยกระตุ้นและให้คำแนะนำเพิ่มเติม ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการจัดการเรียนการสอน ส่วนนักเรียนโรงเรียนบ้านบางส้าน มีความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณ ปิดใช้งานทุกครั้งเมื่อจบการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ สอง ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านปางส้าน มีการตรวจสอบชุดรับสัญญาณ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการจัดการเรียนรู้ ห้องเรียนมีความสะอาด และเหมาะสมต่อการจัดทำกิจกรรม ครูผู้สอนมีการศึกษา ทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างเวลาเรียน แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียนต้นทาง มีการจัดเตรียมสื่อ อุปกรณ์ ใบงาน ใบความรู้ล่วงหน้า ดูแลกำกับคอยให้คำแนะนำเพิ่มเติม ระหว่างการจัดการเรียนการสอน ผู้เรียนมีการทำชิ้นงานตามที่โรงเรียนต้นทางกำหนด หลังการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกครั้ง ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปสาระสำคัญของกิจกรรมการเรียนรู้เป็นรายบุคคล ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสรุปบทเรียน มีการดำเนินการประเมินผลระหว่างเรียนหลังเรียนตามสภาพจริง ครูมีการบันทึกหลังการสอนทุกครั้ง และได้นำผลการวัดและการประเมินของแต่ละหน่วยการเรียนรู้ไปวางแผนในการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียน ที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้นอกตารางออกอากาศ องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู ร่วมกันประชุมกำหนดนโยบาย และแผนการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน การเรียนรู้โดยใช้ DLTV ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการ ผู้ปกครองนักเรียน มีการสนับสนุนสื่อ วัสดุอุปกรณ์ ที่จำเป็นสำหรับการจัดการเรียนการสอน และติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต ให้มีความเร็วเพียงพอ มีความเสถียร ครอบคลุมทุกชั้นเรียน มีแผนการนิเทศทุกชั้นเรียนอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้คณะครูได้รับการนิเทศอย่างน้อย ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง องค์ประกอบที่ สี่ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านปางส้าน มีผลการเรียนเฉลี่ยรวม ระดับ สาม ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ สองจุดแปด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามหลักสูตรในระดับดี คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้นต่อการเรียน และเข้าเรียนได้ตรงตามตาราง สามารถใช้และดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัย ซึ่งทางโรงเรียนได้นำกระบวนการ สอง พี สอง เอส เข้ามาขับเคลื่อนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ Plan มีกระบวนการ หนึ่ง พี ร่วมคือ Provide การจัดเตรียมความพร้อม วิเคราะห์สภาพปัญหาและหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน มีการนิเทศติดตามการเยี่ยมชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง สำรวจจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ขั้นที่ สอง ขั้นดำเนินการ Do มีกระบวนการ หนึ่ง พี ร่วมคือ Process กระบวนการ โรงเรียนได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ สี่ ห้า หก ประกอบด้วยการดำเนินงาน สี่ ข้อพื้นฐาน ห้า ข้อผู้บริหารจัดทำ หก ข้อครูนำไปปฏิบัติดังนี้ ยุทธศาสตร์ สี่ ข้อพื้นฐาน โรงเรียนได้สำรวจและจัดสภาพแวดล้อม รวมถึงปัจจัยพื้นฐานทั่วไป โดยรวมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ยุทธศาสตร์ ห้า ข้อผู้บริหารจัดทำ ผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้นำ ผู้สนับสนุนนิเทศกำกับติดตาม และบริหารจัดการที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ยุทธศาสตร์ หก ข้อครูนำไปปฏิบัติ มุ่งเน้นให้ครูผู้สอน ในโรงเรียนปลายทาง ดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้อง ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ขั้นที่ สาม ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนา เช็ค มีกระบวนการ หนึ่ง เอส ร่วม คือ Suggestion การแนะนำ มีการตรวจสอบและประเมินผล โดยใช้กระบวนการตรวจสอบ ทบทวน และประเมินกระบวนการระหว่างปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ มีการประเมินผลผลิต ผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงาน และการรับฟังคำแนะนำจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยผู้บริหาร คณะครู ได้ร่วมการดำเนินการประเมินผล ขั้นที่ สี่ ขั้นสรุปผลและรายงาน แอค มีกระบวนการ หนึ่ง เอส ร่วมคือ แชร์ การเผยแพร่ มีการขยายผลและเผยแพร่ผลงาน ความภาคภูมิใจในความสำเร็จทุกด้าน ให้ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และต่อโรงเรียนต่างๆ ในเครือข่ายและนอกเครือข่าย รวมทั้งรายงานผล การพัฒนาการจัดการศึกษา ให้เขตพื้นที่รับทราบ เมื่อสิ้นปีการศึกษา มีการสรุปสภาพปัญหา จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จากการวิเคราะห์ปัญหา และความต้องการ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนในปีการศึกษาต่อไป จากการดำเนินงานการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยกระบวนการ สอง พี สอง เอส ส่งผลให้ทางโรงเรียนมีผลการทดสอบ เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามหลักสูตร อยู่ในระดับดี ครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในห้องเรียนเตรียมแพทย์ เภสัชกร ทันตแพทย์ และเทคนิคการแพทย์ ของโรงเรียนจักรคำคณาทร และศึกษาต่อในห้องเรียนพิเศษในโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอได้ ซึ่งแสดงให้เห็นผลสำเร็จของการดำเนินงานที่ส่งผลต่อคุณภาพของการศึกษานั่นเอง